สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอจากช่อง VNP มีเรื่องเล่า แล้วก็เป็นกำลังใจให้กัน คลิปนี้ผมมายืนอยู่ริมถนนสุขุมวิทตรงข้ามกับซอยสุขุมวิทซอย1ตรงนี้ก็เป็นถนนดวงพิทักษ์ ก็จะพามาดูสวนแห่งหนึ่งนะครับ ที่เป็นสวนสาธารณะที่เขาเปิดใหม่ เมื่อก่อนก็จะเป็นพื้นที่รกร้างนะครับ มีผู้บุกรุกเข้ามาปลูกบ้านสร้างบ้านค้าขายอะไรกันเต็มไปหมดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ของการรถไฟ เป็นที่ริมทางรถไฟ โดยปกติแล้วทางการรถไฟก็จะให้เอกชนนะครับเช่าพื้นที่เพื่อติดป้ายโฆษณา ท่านใดที่ขับรถนะครับ บนทางด่วนขั้นที่1หรือว่าด่วนเฉลิมมหานครเนี่ยก็จะเห็นมีป้ายบริเวณช่วงถนนพระราม 4กับถนนสุขุมวิท คลิปนี้ผมจะพาเดินดูบรรยากาศนะครับ สวนแห่งใหม่ที่เปิดแล้วเรียกว่าสวนเพลินจิต มาดูกันซิว่าจะสวยแค่ไหน มีอะไรน่าสนใจบ้าง ยังไงแล้วผมจะพาดูให้ทั่วเลยนะครับ ตามกันมาเลยการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ได้ปรับปรุงพื้นที่รกร้างเลียบทางรถไฟ ตรงนี้ก็จะเป็นทางรถไฟสายปากน้ำนะครับ สวนแห่งนี้ก็จะอยู่ระหว่างทางด่วนขั้นที่1กับถนนดวงพิทักษ์ โดยนำที่รกร้างนะครับ มาสร้างเป็นสวนสาธารณะ ในชื่อสวนเพลินจิต สวนสาธารณะแห่งใหม่ ซึ่งเดิมก็มีผู้บุกรุกนะครับ มาสร้างที่อยู่อาศัยตลอดแนวถนนดวงพิทักษ์ สวนแห่งนี้ก็เข้ามาได้หลายทางนะครับ สามารถเชื่อมต่อกับถนนพระรามที่ 4 ใกล้ทางเข้าออก mrt สถานีคลองเตย ก็ออกได้หลายทางนะครับ ออกไปทางสุขุมวิทซอย 4 ได้ ไปเชื่อมถนนเพลินจิตได้ ไปเชื่อมถนนพระรามที่ 4 ได้ มีทางเดินนะครับ ท่องเที่ยวจากสวนเพลินจิต ไปสวนป่าเบญจกิติ แล้วก็ไปสวนลุมได้ สวนเพลินจิตก็มีความยาว 2.5 กิโลเมตร เริ่มจากแยกทางด่วนขั้นที่ 1 ถนนสุขุมวิทไปตามแนวถนนดวงพิทักษ์จนถึงถนนพระรามที่ 4 สวนแห่งนี้นะครับ เปิดให้บริการตั้งแต่ 5 นาฬิกาจนถึง 22 นาฬิกา ก็เป็นพื้นที่ใจกลางเมืองย่านธุรกิจ ใกล้จุดเชื่อมต่อ แล้วก็มีรถขนส่งสาธารณะนะครับ ทั้งรถโดยสาร รถเมล์รถไฟฟ้า ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ มีห้องน้ำไว้บริการนะครับ ที่ผมเดินดูก็มีประมาณ 2-3 จุดนี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศในห้องน้ำ ก็มีทั้งห้องน้ำชายแล้วก็ห้องน้ำหญิง ทางเข้านะครับ ก็จะอยู่ทางด้านถนนดวงพิทักษ์ เพราะว่าอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นทางรถไฟนะครับ ตรงนี้เขาสร้างสวนมาแล้ว บางท่านอาจจะกังวลนะ ว่าจะมีผู้บุกรุกอีกหรือเปล่า รับประกันเลยครับ ไม่มีแน่นอน หนึ่งมีเจ้าหน้าที่นะครับ ดูแลความปลอดภัยให้ด้วย แล้วก็ยังมี รั้วกั้นอีก รั้วกั้นนี่ทั้งฝั่งทางรถไฟนะครับ แล้วก็ฝั่งถนนดวงพิทักษ์ 4 ทุ่มขึ้นไปนะ เขาจะปิดนะครับ ปิดประตูทั้งหมด นี่นะครับ มีบอกไว้นะ ตรงนี้ห้ามนำยานพาหนะนะครับ พวกมอเตอร์ไซค์ห้าม รถยนต์ห้าม เปิดบริการเวลา 5:00 ถึง 22 นาฬิกานะครับ ผมมาเจอรถไฟวิ่งพอดีเลย ส่วนมากจะเป็นรถพวกน้ำมัน ก็แถวแถวโรงกลั่นแถวปากน้ำ สองข้างทางก็ประดับด้วยดอกไม้นะครับ มีดอกไม้ ไม้ดอกนานาพันธุ์เลย จะเห็นนะครับ ตรงนี้จะมีรั้วกั้นนะ ตรงถนนดวงพิทักษ์นะครับ ตรงนี้ ก็ปลูกดอกไม้ทั้งฝั่งถนนดวงพิทักษ์แล้วก็ฝั่ง ทางเดินด้านใน ตรงนี้สามารถ ปั่นจักรยานได้นะครับ ปั่นจักรยานได้วิ่งได้ ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีผู้คนรู้จักเท่าไหร่ นะครับ ตรงนี้น้ำนี่ใช้ได้นะครับ ล้างมือได้ ผมเดินไปเรื่อยๆนะครับด้านหน้าก็จะเป็นสะพานเขียวแล้ว สวนเพลินจิตเนี่ยก็จะเชื่อมสะพานเขียวได้นะครับพอเชื่อมสะพานเขียวได้ก็หมายถึงว่าจะไปสวนป่าเบญจกิติได้สวนน้ำได้ แล้วก็ยังไปสวนลุมได้ด้วย ตรงนี้เป็นจุดที่ผมเดินมานะครับจะเห็นว่ามีประตูด้วย นะครับมีประตูที่จะปิดตามเวลา ด้านซ้ายถนนดวงพิทักษ์นะครับถ้าเลี้ยวซ้ายจะมีซอยเข้าไปนะครับตรงนี้เข้าไปสวนป่าได้ รถยนต์ไปสวนป่าได้นะครับถนนเส้นนี้เชื่อม หลายจุดนะ ออกสุขุมวิทซอย4ไปออกเพลินจิตไปออกพระราม 4ได้ ด้านขวานี่ขึ้นสะพานเขียวนะครับเดี๋ยวผมไปทางสะพานของสวนเพลินจิต สวนแห่งนี้นะครับก็มีความยาวถึง 2.5 กิโลเมตรก็ถือว่ายาวใช้ได้เลยนะครับ ไปกลับก็ได้ถึง 5 กิโลเลย ด้านซ้ายมือนะครับอันนี้จะเป็นซอยเข้าไปที่สวนป่าเบญจกิติ นะครับด้านซ้ายมือก็เป็นสวนป่า ส่วนด้านขวาของผมก็จะเป็นทางรถไฟนะครับต่อไปอีกหน่อยก็เป็นทางด่วนเฉลิมมหานคร ตรงนี้เขาทำเป็นสะพานข้ามนะครับยกระดับขึ้นมาเนื่องจากว่าด้านล่างจะมีรถจากทางด่วนนะครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาเพื่อจะไปถนนพระรามที่ 4แล้วก็ตัดออกเพลินจิตหรือว่าสุขุมวิทได้ ตรงนี้เป็นสวนป่าเบญจกิติ สำหรับผู้ที่ใช้รถวีลแชร์นะครับตรงนี้ก็ขึ้นมาได้นะ เขาเป็นทางลาดนะครับไม่ได้เป็นขั้นบันได ด้านใต้ของสกายวอล์กนะครับก็จะมีฟิตเนสด้วย เดี๋ยวผมลองเข้าไปดูนะครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับ สำหรับ ผู้ที่ใช้รถวีลแชร์ด้วย ด้านขวาตรงนี้เป็นถังขยะนะครับด้านขวา เขาก็จะมีโต๊ะนั่งเป็นช่วงๆ ด้านซ้ายนะครับที่ติดกับถนนดวงพิทักษ์นะก็จะมีประตูทางเข้าเหมือนกันนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะปิดล็อกไว้ ก็จะเปิดน่าจะเป็นช่วงที่มีความจำเป็นบางอย่างนะครับที่ต้องเปิด แต่ว่าโดยปกติแล้วไม่เปิดหลายประตูนะครับจะเปิดเป็นจุดใหญ่ๆ อย่างเช่นจุดที่อยู่แถวๆถนนพระราม 4จุดที่อยู่แถวๆสะพานเขียวนะครับประมาณนี้ ให้ผู้คนได้เดินเข้ามาใช้บริการในสวน มีห้องเก็บของนะครับแล้วก็มีปั๊มน้ำ ห้องน้ำชายหญิงห้องน้ำสำหรับผู้ใช้รถวีลแชร์ นะครับตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำนะครับ ก็จะมีเป็นระยะนะครับห้องน้ำเนี่ยประมาณ3จุด ห้องน้ำเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นมากๆเลยนะครับ สำหรับผู้ที่มาสวนสาธารณะนะครับและยังผู้ที่อาจจะขับรถไปมานะครับบางครั้งต้องการจะใช้ห้องน้ำก็เข้ามาในสวนได้ ผมเดินมาจนถึง จุดตัดถนนพระราม 4แล้วนะครับด้านหน้าก็เป็นถนนพระราม 4นะครับตรงนี้ก็ เป็นจุดตัดพอดีนะครับ ของทางด่วนกับทางรถไฟนะตัดถนนพระรามที่4ก็นำมาฝากกันนะครับสวนเปิดใหม่มีโอกาสนะครับไปสวนป่าเบญจกิตินะครับหรือไปท่องเที่ยวเวลา พักผ่อนนะครับลองไปที่สวนเพลินจิต นำมาฝากกันนะครับขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามาไว้พบกับ VNP มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ